4พี่น้องปลากระสูบไทย ปลากระสูบ ปลาสูด ปลาสิก หรือปลาโสด มีชื่อสกุลว่าแฮมพาล่า อยู่ในวงปลาตะเพียน โดยเจ้าปลากระสูบนี้นั้นถือเป็นปลานักล่าที่น่าเกรงขามของบรรดาปลาเล็กปลาน้อยในแหล่งน้ำจืด ที่ถูกพวกมันรุมล้อมไล่ต้อนเป็นอาหาร และถูกยกย่องจากนักตกปลา ให้เป็นหนึ่งในปลาเกมที่นิยมตกมากชนิดหนึ่งอีกด้วย ซึ่งนักตกปลาสามารถตกมันได้ทั้งเหยื่อสด เหยื่อเป็นและเหยื่อปลอม โดยปลากระสูบที่สามารถพบเจอได้ในบ้านเรานั้นมีอยู่ 4 ชนิดด้วยกัน รูปร่างรูปทรงก็จะคล้ายกัน แต่จะมีสิ่งที่จำแนกออกไปในแต่ละชนิดจะมีชนิดใดบ้าง ไปชมกันครับ 1. ปลากระสูบจุด ปลากระสูบจุดเป็นปลานักล่าที่นักตกปลามักพบเจอมากในภาคอีสาน มีลักษณะรูปร่างค่อนข้างยาว แบนข้างเล็กน้อย หัวยาว ปากกว้างมาก มีหนวดสั้นหนึ่งคู่ที่ริมฝีปาก ครีบหลังค่อนข้างเล็ก ครีบหางเว้าลึก เกล็ดค่อนข้างใหญ่ ตัวมีสีเงิน ด้านหลังสีคล้ำอมน้ำตาล ด้านข้างลำตัว มีจุดสีคล้ำข้างละหนึ่งดวง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ และจุดจำแนกง่ายๆของมัน โดยครีบนั้นมีสีแดงเรื่อ ครีบหางมีสีแดง ไม่มีแถบสีคล้ำ เป็นปลาที่พบได้เฉพาะที่ภาคอีสานของไทย ในต่างประเทศพบได้เฉพาะประเทศลาวและกัมพูชาเท่านั้น มีขนาดประมาณ 25 เซนติเมตร พบใหญ่สุด 35 เซนติเมตร 2. ปลากระสูบขีด ปลากระสูบขีด หรือปลากระสูบขาว เป็นปลากระสูบชนิดที่นักตกปลาพบได้มากกว่าปลากระสูบจุด มีรูปร่างคล้ายปลากระสูบจุด แต่ด้านข้างลำตัว มีแถบขวางบริเวณใต้ครีบหลังลงมาถึงท้อง ในปลาขนาดเล็กมีแถบ2แถบที่กลางลำตัว และโคนหาง และยังมีแถบใต้ตาด้วย โดยขีดเหล่านี้นั้นก็คือที่มาของชื่อมันนั่นเอง ครีบจะมีสีคล้ำแดงเรื่อ ขอบบนและขอบล่างของครีบหางมีแถบสีคล้ำ และปลากระสูบขีดนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าปลากระสูบจุด คือสามารถยาวได้ถึง 30 เซนติเมตร พบใหญ่สุดถึง 70 เซนติเมตร 3. ปลากระสูบสาละวิน ปลากระสูบสาละวิน มีรูปร่างคล้ายปลากระสูบขีด เพียงแต่ว่าปลากระสูบสาละวินนั้นจะมีแถบที่กลางลำตัว 3 แถบ มีความยาวเต็มที่ที่เคยมีข้อมูลก็คือประมาณ 20 เซนติเมตร แต่มีข้อมูลรูปภาพจากนักตกปลาไทยที่ตกได้ในแม่น้ำสุริยะในพม่า ปี 2020 โดยมีความยาว 50 เซนติเมตร เป็นปลาที่พบเฉพาะในกลุ่มแม่น้ำสาละวิน ฝั่งไทยและพม่า แถบจังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น มีชื่อเรียกอื่นๆอีกเช่น ปลากระสูบสามขีด หรือปลามุมหมายเป็นต้น 4. ปลากระสูบหลังดำ ปลากระสูบหลังดำ เป็นสายพันธุ์ปลากระสูบชนิดใหม่ ที่ขึ้นทะเบียนปลาในทำเนียบปลาใหม่ของโลกไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่เจอเฉพาะในไทยที่เดียวในโลก โดยมีลักษณะคล้ายกับปลากระสูบขีดแต่จะมีจุดคล้ายวงปานดำบริเวณด้านบนลำตัวตรงคลีบหลัง มองดูเหมือนอานม้า นอกจากนี้ยังมีลายดำแนวนอนจางๆ ตามแนวเส้นข้างลำตัว ซึ่งไม่พบในปลากระสูบชนิดอื่นในประเทศไทย และหากปลากระสูบหลังดำมีขนาดใหญ่ลายบริเวณหลังมันมักจะจางหายไป จนกลายเป็นปลากระสูบสีเงิน ในส่วนหางสีแดงและขอบสีดำจะไม่สดเท่าปลากระสูบขีด
มีขนาดโตเต็มที่ที่พบเจอคือ
45 เซนติเมตร เป็นปลาที่พบตามแม่น้ำสายเล็กๆทางภาคใต้ ในเขตจังหวัดที่มีแม่น้ำไหลลงฝั่งทะเลอันดามัน เช่นระนอง กระบี่ และพังงา ครับ
เหล่านี้ก็เป็น4พี่น้องกระสูบที่สามารถพบเจอได้ในบ้านเรา บางชนิดก็พบเจอบ่อย พบเจอง่าย บางชนิดก็ต้องได้ด้นค้นหาไปตามภูมิภาคแหล่งอาศัย
โดยทั้งหมดนี้นั้นล้วนเป็นปลานักล่าบ้าระห่ำที่นักตกปลาสามารถตกได้ด้วยเหยื่อปลอม
ก่อนจากกันขอฝากร้านไทยบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ